สวัสดีท่านผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูระดับน้ำเจ้าพระยานะครับเวลาห้าโมงกว่าตอนเย็น นี่ครับดวงอาทิตย์แดดกำลังแรงเลย เมื่อวันตื่นที่มาดูนะครับตรงนี้ยังไม่ท่วมครับ เมื่อวันตื่นลงไป นู่นตอนนี้แพต้อง ขึ้นมานี่แล้วนี่นี่นี่ตรงนี้ท่วมแล้วเริ่มเริ่มปิ่มบันไดขึ้นขั้นขั้นที่หนึ่งแล้วนะครับตรงกลางตรงกลางน้ำก็แรงนะตรงกลางแรง กำแพงกั้นน้ำนี่ บางปีก็นี่นี่ครับดูระดับน้ำครับบางปีก็แค่นี้ นี่บางปีแค่นี้บางปีนี่นี่นี่ รอยสูงสุดนี่ สูงสุดถึงนี่เลยแต่ปีปีห้าสี่กำแพงนี้ยังไม่มีนะ กำแพงกั้นน้ำทั้งหมดนี่ยังไม่มีนี่เพิ่งมีมาทีหลังสูงกว่าระดับพื้นถนนนะครับที่มันสูงกว่าเขาอีตรงนี้เขา ตรงนี้เขาก็ต้องต้องกั้นกระสอบทรายอยู่ ปีหกห้าหกห้าหรือหกสี่หรือหกห้าที่น้ำเยอะๆขึ้นมานี่เลยอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่ง ตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำมา หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับตั้งแต่เมื่อคืนมาเพิ่มมาเรื่อยเพิ่มมาเรื่อยครับจนถึงห้าโมงเย็นนี่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า แล้ว คาดว่าคงจะปล่อยเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าน้ำเหนือมาสมทบตลอดเลยแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ยังระดับตรงนี้ยังห่างอีกหลายเมตรกระจายตามแก้มลิงตามอะไรอีก ฝนฝนยังอยู่อีก สองถึงสาม เดือนคาดว่าถึงบันไดนี้แน่นอน